ชมวิวเมืองมุกดาหารนะ สามร้อยหกสิบองศา ชมแม่น้ำโขง สวัสดีครับพบกับสองอีสานเที่ยวหน่อยคือเก่าครับผม วันนี้พามาเที่ยวหอแก้วมุกดาหาร ช่วงนี้อยู่ในทริป จังหวัดมุกดาหารครับ พาลูกชายครับ น้องมาเที่ยวครับ กฎข้อห้ามหลายอย่างครับ นี่ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อนเข้าครับผม
จะเป็นเอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทพอดีค่ะ
ค่าบริการผู้ใหญ่สามสิบ เด็กน้อยสิบบาท นะครับขึ้นไปชม ชั้นหกชั้นเจ็ดก่อน ถึงแล้วชั้นที่เจ็ด โอ้เย็นดีเนี่ย พระปางสายญาติ ชั้นเจ็ดเป็นชั้น กราบพระครับ มาไหว้พระ พระพุทธนวมินทร์ มงคล มุกดาหาร นี่เราอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะครับ ชั้นเจ็ดชั้นกราบพระ ต้องเดินขึ้นมาครับ ขึ้นลิฟต์ชั้นหกขึ้นชั้นหก มาเดินขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ที่ชั้นที่เจ็ด ชมฝั่งลาวฝั่งนี้มันติดกระจกมองบ่ชัดดอกเดี๋ยวไปชมอีกฝั่ง ชั้นที่หก แม่น้ำโขงกำลังลง ไป เดี๋ยวเราไปลง ไปชมชั้นหกต่อ ไปกันเลย ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ชั้นหกครับ พามาส่องกล้องฟังประเทศลาว ชมวิวเมืองมุกดาหารนะ มีสามร้อยหกสิบองศา ชมแม่น้ำโขง เรียกว่าหอแก้วมุกดาหารครับ ไปเบิ่งซ้ายส่องกล้องครับ เห็นยังวะเห็นผู้สาวฟังเล่าวะ เห็นผู้สาวฟังเล่าวะ <laughs> ฟังเบิ่ง เห็นภูเขาบ่เห็นพระใหญ่บ่โพ้นเห็นพระใหญ่บ่นะ เห็นภูมโนรมบ่นะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันนี้ยังกับวัด ชัยมงคล เจดีย์ชัยมงคล อันนี้มันอยู่ร้อยเอ็ดบ่ น้องพอกแม่นอีหลีร้อยเอ็ด อันนี้ภูผาเทิบ รวมศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆ แห่งพระพนม ลูกชายมาเที่ยว ช่วงวันหยุดครับ เป็นไงสนุกวะม่วนวะ ผู้คน เสื้อผ้าชนเผ่าต่างๆ ไป ไทยอีสาน เออเบิ่งแต่ชุดก็แม่นแล้วล่ะ อืม มาเบิ่ง หอยกี้ หอยกับกี้ กระดูกไดโนเสาร์ เงินไดโนเสาร์
อืม เงินร้อยเงินร้อย
นอแรด
อัดเนาะเรา
ใส่ยัง
อัดเป็นเงินร้อยเงินล้าน
ฮะ
อันนี้เป็นอัด
อ๋อ เป็นเงินสมัยก่อน
อืมเงิน บนดวงหรือเงิน มา อัดเปิดอัดเนาะ
เงินกลาง
เหรียญตรา อืม
เงินตรารัชกาลที่ห้า
ต้น ต้น
วันนี้ยัง
เหรียญตราทอง
ปากข้อ
ต้นไม้ทองต้นไม้เงิน เหรียญที่ระลึก ด้านหน้าด้านหลัง เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เหรียญที่เหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ห้า
ยังมือ
จับมือเนี่ย โอ้ยจับมือผู้บ่าวเลย
ไทยกะลือ ไทยกะลือ
เป็นเผ่าผู้ไทยนะเสื้อผ้า
ไทยกะลือ
ใช่นี่ยังนี่ ฟังเมง
กำไลแขน
นี่
ผู้ไทย อันนี้ตะกรุดผู้ไทย
แอบยา ต้องใส่ยาเส้นสมัยก่อนไล่นี่
ตุ้มหู ลูกประกำไทยกะกระสู้
เขาบอก เขาบอกนะ โอ้ย โอ้ย ตุ่มหู จับเอ้ยแต่งพันอีกที จับหำบ่ ไอ้ ฮุกา ไปไปเท่านั้น อืมแน่นอนจริงๆ เห็นว่าเห็นหยัง มีหยัง ใส่ คือหยัง สร้อยรูปประคำ ทองคำ อืม เท่านี้ครับ ให้เบิ่งเหรียญ เบิ่งเหรียญหลวงพ่อ
โอเคอยากมึง
เอาแม่อุ้มด้วยนะ
ไว้จะอุ้ม
<laughs>
ช่วย ว้าว คนในกันอุ้ม อุ้มมาทั้ง
เพื่อนอุ้มล้างขึ้นนะ มีพระเก่าๆ
หมวกเครื่องยศผู้ว่าราชการเมือง
อืม
ไทยพอ โอเคมาเบิ่ง
เสี้ยนหมากโบราณ อันนี้เป็นสมุด มาเบิ่งสมุดข่อยนะ สมุดข่อยเขียนแต่ก่อน เกี่ยวกับตำราพรหมชาติ โอ้ย
อิหยัง
ลูกชายนี่
อิหยัง
เฮ้ยรู้จักว่าอิหยังเนี่ย หึ ก็ประมาณนี้แหละครับชั้นสองเดี๋ยวลงไปชมชั้นหนึ่งกันต่อครับ ไปครับผม
มีแต่สั่น
ชั้นหนึ่ง ลงบันไดครับ
มันบ่มีชั้นสามฮอดชั้น สี่ อุ้ยอยากรู้
<laughs> ถึงครับชั้นหนึ่ง ชั้นแรก
อืม
กาเบิ่งนี่มา กะ กะ ให้เบิ่ง กระดูกขีบปลาวาฬ เคยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เบิ่งกระดูกปลาวาฬนะ
อิหยัง
กระดูกขีบปลาวาฬ
ดูขีปลาวาฬ
เคยเห็นบ่ กระดูกปลาวาฬ
ปลานี่คืออิหยัง
อืมมีนายพรานหนึ่งคนได้ข้าม คนจังหวัดมุกดาหารกับ ต้นตาลเจ็ดยอด ตำนานเก่าๆ หนังงูเหลือม
เก็ตจระเข้
ยาวแปดเมตร ก็สิยาวคักแท้
อยู่อะไรมันจัก อันนี้ก็จระเข้
หนังงูเหลือมครับยาวแปดเมตร
อันนี้เกตอลาฮอนดา เพื่อนี่
อันนี้หมากเก็บ
หลายไปเปิดติ
หมากเก็บกับของเก่าๆหยังแคน กับของ
เมื่ออยู่ซื่อๆเบิ่งได้
ซอ
อิหยัง อิหยังเนี่ย
เงินสมัยก่อนบ่ นี่
ก็เป็นวงกลม
ก็นี่แหละนี่เงินสมัยก่อนจะเป็นวงกลมจั่งซี้นี่ เหรียญทองแดงเหรียญบาท เคยเห็นบ่ เนี่ยพอกลายมาก็สิมาเป็นเหรียญแบบนี้ นี่เหรียญบาทไทย นี่ เงินพดด้วงเงินลาด เงินห้อย เงินหยังเงินเงินห้าง ห้าง จะซุนแฮงลูกตู้เขาสิพัง มันจะขยับแฮงเลย อันนี้พานเก่า นี่ปืนเก่า หอแก้วมุกดาหาร เครื่อง เครื่องสีข้าว เครื่องสีข้าวเคยเห็นบ่นี่
สีเขามันสีแบบใด
หาจักแหล้ว เครื่องสีข้าวโบราณ
หมุนหมุนหมุน
เคยเห็นบ่ <laughs> โอ้ของเก่าขวานเหล็ก เสียมก็มี เคยเห็นบ่เตารีด
โอ้โหเตาหลี
เตารีดเก่า
มันเฮ็ดจั่งใด เมื่อของข่อยมีอยู่เลย
อืม
เตาหลีเขาฟังให้ได้จั่งใด
ใส่ถ่าน
ใส่ถ่านแล้วก็รีดตัว
อันนี้เตารีดแบบจีน
เตารีดลุง ลุงชา
หลายอย่างตอนนี้ยังวะ
ของโบราณทั้งนั้น อยากไป
อันนี้พวกมีดพวกหอกสมัยก่อน ของใช้โบราณสมัยก่อนครับ
อยากไปสันหาโอเค
หือ
อยากไปสั่นหาไม่วันแห
เอาแหเดี๋ยวแหไปหว่านปลาบ่ <laughs> นี่สมวก
เครื่องจักสาน แนวไอ้ปั่น ปั่น
เออมัน ทอหูกเนาะ
หลาย มีครก
ไปย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ
ครกหอย ของหอมมีแต่เป็นแบบ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาชมได้ครับ ของเก่าของแก่หลายอย่างครับ วัตถุโบราณทั้งนั้นนะ มันเป็นดาบสมัยก่อน
อู้ดาบตามไปตลาดแถว
ดาบหอก
อยาก อยาก
นี่ตาชั่งเด้อนะ
อยาก จัดแหอย่าไปสน
นี่เบิ่งเงินนี่สมัยก่อนนี่
ไม่เคยเห็น
เคยเห็นบ่เงินหลายประเทศเด้อนะ สวีเดน
อืม
อังกฤษ
รัสเซีย
อิหยัง มะพร้าวนรเก แนวใดอีกเนาะ หินเหล็กไฟครับ ปลากลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหิน
เนี่ย
ครับจะมีประมาณนี้แหละครับหอแก้วมุกดาหารครับ ตอนนี้เป็นชั้นที่หนึ่งครับ มาเลยขึ้นไปชมชั้นเจ็ดก่อนครับเจ็ดหกสองหนึ่งครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอก ก็ไว้แค่นี้แหละครับเด็ก ขอบคุณทุกกำลังใจครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมเลยลูก บ๊ายบาย